นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 โอกาสะ ภันเต ภะคะวา ข้าแลวาระองค์คำศรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า บัดนี้ต๋นต้านเจ้าลวดเข้าสู่นิพพานไป จึงจักปัทมาตั้งไว้ยังสารูปและเจ้าและเจดีย์กับตังไม้ศรีมหาโกฏิไว้โผดปนาสัตว์ตังหลายมวลติ่งแต๊ลีหลี ในกาละปี๋เจริญนี้ก็หากเป๋นปี๋ลงเป่าจุลศักราช จุลศักราชเจ้านับว่าได้ สาขาเจ้านับว่าได้ปี๋ 1383 โตโสภณายิกาสายเว้าเสาเสด็จจะเข้ามาหลอดจอดมาเถิงในเรือนโลกนี้ กล่าวคือหากเป๋นเรือนแปด สิทธิบุตรีจ๋ำเริญขึ้นมาว่าได้ 3 ค่ำ ก็หากความเป๋นวาระวันดี ศรีโสภาจยามังคลากาโต อันยิ่งอันผะเสริฐล้ำเลิศกว่าวันและยามตังหลายมวลติ่งแต๊ลีหลี ในกาละนี้บังเกิดหมายมียามุลศรัทธาอุปาสกอุปาสิกา อันครองอยู่ในวัฏสงสารมาใค่แจ้งแก่พระนิพพานธรรมเจ้า จึงจักความมายังวารุกาเจติยาสายและปรมามิสบูชา ปรมามิสวันตนา กล่าวคือว่าขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตนมาวางไว้ มาวางไว้เป๋นสองโกฏฐากสามโกฏฐาก โกฏฐากปัทมโหตินั้น ผู้ข้าก็ขอสมมายังวาระองค์คำสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเสียแล้ว ทุติยโกฏฐากอันถ้วนสองนั้น ผู้ข้าน้อยตังหลายมวล ก็ขอสมมายังพระธรรมสามสิ่งมีคุณยิ่งอนันตา ตติยโกฏฐากอันถ้วนสามนั้น ผู้ข้าน้อยตังหลายมวล ก็สำแดงยังกว้างโต้ษหลอนว่าผู้ข้าตังหลายมวลไล่เข้าไปและออกมา ไล่ขึ้นตี้ต่ำ ไล่ย่ำตี้ตันสูง ไล่ทุ่มน้ำลาย ไล่ไข้เยื่อหมาก ไล่ป๊นจากและจะเหลือ โดยอิริยาบถตังสี่ อันไล่ฮู้แจ้งถี่และหลอนหากไล่กระตำหลังอั้นก็ดี อันบ่ฮู้แจ้งถี่และหลอนหากไล่กระตำหลังอั้นก็ดี ตั้งแต่นี้ถอยคืนหลังบ่ฮู้กี่แสนอเนกาจาติสังขารวัฒนา อันหาเก๊าหามูลศรัทธาบ่ได้มาต่อปัจจุบันนี้หลังอั้นก็ดี ก็ฮู้ว่าเป๋นโกเป๋นโต้ษเต็งแต๊ลีหลี ห้องหลังสัพพัญญูพระพุทธเจ้าและพระธรรมเจ้าและพระสังฆาเจ้าและหมู่บุญคุณแก้วเจ้าสามประก๋าน ขอจุ่งจักหื้อไล่ปงเมตตากรุณาไว้หน้าปฏิกัณหา ฮับเอายังวารุกาเจติยาสายและปรมามิสาวุจจา ปรมาวิสาวันตนา กล่าวคือว่าขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตนตังหลายมวลฝูงนี้เสียแล้ว ขอหื้อไล่ขมาเสียยังโตสังโตสา ปมาตะตูดตังหลายมวล เปื้อว่าหื้อเป๋นนิวรธรรม ปาปธรรมสักเยื่อง อันจักมาหนตางเมืองฟ้าและนิพพานติ่งแต๊ลีลี ต๋ามหลังคาถาปาลีว่า อิทัง โว วาลุกะเจติยัง ทานัง อุททิสสะ พุทธาปูจา มหาเตจา ธัมมาปูจา มหาปัญโญ สังฆาปูจา มหาโภคา มหาปัญโญ วัจนะปัญโญ ติฆาปัญโญ นิเปติฆาปัญโญ มหาสัตโต มัทธุสาโร โหนตุ สัพพะทา อิมานิ วาลุกะเจติยัง วะระตานัง สัพพะกัมมัง สัพพะพยาธิ สัพพะโรคา วินาสสันตุ เตเจนะ พุทเทนะ อัฏฐวิสสติ อัฏฐสตัง วาลุกะเจติยะทานัง มหาผลัง มหานิวสังสา มหานุภาวัง มัคคะผลัง ปฏิวิทายะ สังวัตตันตุ โน นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง ดังนี้ติ่งแต๊ลีลี สีกุศลนาบุญวิสันตะลายสีเยื่องนี้นา มีมาฝูงข้าตังหลายมวลมากระตำได้แล้ว ซ้ำจักอุทิศฝากไปหายังหมู่มเหสีข้า อเปสีข้าเจ้าตังหลาย หมายมีเตวราต๋นอยู่เฝ้ารักษายังพุทธศาสนา วัดวาอาราม สถานะตัดตี้นี้เป๋นเก๊า และกับตึงเตวราต๋นอยู่เฝ้ารักษายังฝูงข้า หนไปก่อนหน้าและต๋ามหลัง หมายมีเตวราเจ้าเมืองหลวงเป๋นเก๊า ตลาบต่อตลอดเถิงพรหมเตวรา รุกขเตวรา ปัพพตเตวรา นทีเตวรา อากาสเตวรา สักกามาวจรา สุรสมหาพรหม โลงกงโลงของโลงลี มีอนันตจักรวาลเป๋นยอด ไปต่ำใต้จอดอเวจี กับตังนางเต๊ายอดธรณี ศรีกุตตราอามาตย์ ต๋นจื้อจ๋ำบุญและจ๋ำบาป ต๋นจื้อจ๋ำน้ำหยาดและไม้ตัน จุ่งจักมาเป๋นสีคานมั่นแก่น ต้องใส่ไว้แผ่นคำแดง ตกน้ำอย่าหื้อไหล ไฟลามอย่าหื้อไหม้ ยาสวะอนุปายิลี เป๋นดั่งลุ่มและเงา ไปกับเนื้อต๋ามตั๋ว ไปตกภาวะจาตินั้น อย่าได้กาได้กาติ่งแต๊ลีลี สีกุศลนาบุญ วิสันตะลายสีเยื่องนี้นา มีมาฝูงข้าตังหลายมวลมากระตำได้แล้ว ซ้ำจักอุทิศฝากไปหายังอายะโก อายิกา ญาติกา ป้อแม่ปี้น้องและสหาย ครูบาอาจ๋ารย์หลายสะฝัง อันได้นั่งสอนธรรมนาบุญ จักนำเข้าออก หื้อได้ป๊นจากหมอกเปลวไฟ หื้อได้เถิงวิสัยตี้ตก หื้อได้เถิงสุขตันต่อหน้าและตันต๋า ติ่งแต๊ลีลี สีกุศลนาบุญวิสันตะลายสีเยื่องนี้นา มีมาฝูงข้ามากระตำได้แล้ว ซ้ำจักอุทิศฝากไปหายัง อัฏฐพญาเคราะห์เจ้าตังแปด อันพัดเตียวแวดไปมา โดยต่อตาสะ 12 ลายสี มีต๋นว่าพระศพเม ธุระกั๋นสิ่ง กั๋นธุพระจินทุนมังกวนสุมิตเมธ คือว่าอังติ๊ดจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู จตุโลกตังสี่ นวคราตังเก้า นักขัตตฤกษ์พระเจ้าว่าได้ 27 โต โตไลเป๋นกาปีกาเลิน อาหิมรณะ จุ่งจักหื้อไลป๊นจากกัดนี้ไป ต๋นไลจักมาเป๋นโสภาโสมนะจุลาภ ก็จึงหื้อไลยัง จยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสาวา หลังนี้ติ่งแต๊ลีลี สีกุศลนาบุญวิสันตราย สีอันเกิดแต่วาลุกาเจติยาสาย และขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนสัจจะสมมาคารวะแก้วห้าโกฏฐาก 10 จ๋ำปกตังหลายมวล ขอหื้อไลฮับตำเสียยัง พยากังวลอันตราย ข้อน้ำตำไต ข้อเจ็บข้อไหม้ ข้อไข้ข้อหนาว วินาสสันตุ ขอจึงหื้อไลไปโตซ้ำฝังเป๋นหลังน้ำอันกิ่งตกจากปทุมมาผากไหวโบปริสุทโธ หื้อไลหมดใสเลิศแล้ว เสมอหลังไลอาบน้ำบ่อแก้วอันจึงว่าอโนโมมกาสละนั้น อย่าไลกาดไลกาติ่งแต๊ลีลี ห้องหลังวาลุกาเจติยาสายมีประมาณเต้านี้ ผู้ข้ามากดแก่จี้ไว้เป๋นยามนี้ ในกาละวัดนี้ยามนี้ คือแต่สิ่งเลี้ยวลำลับนี้คืนนี้ไป ขอจึงหื้อเป๋นเม็ดหินเม็ดทรายไปหลังเก่า แม้นว่าสัตว์สี่ตี๋นสองตี๋น ต๋นห้าตี๋นบ่ไลมาถูกมาปั้น ขอหื้อไลเป๋นปาปะธรรม สักเยื่องสักผาก๋านติ่งแต๊ลีลี อยู่ตี้กาโล กาละนี้ก็หากเป๋นกาละกึ่งก้นงามยามดีจื่นจอย ผู้ข้าน้อยกล่าวแล้ว ขอโอกาสอาราธนายังวาระองค์คำ <coughs> สัพพัญญูพระพุทธเจ้าและศีลธรรมกรรมฐานหมู่บุญคุณแก้วเจ้าสามประก๋าน เยไว้นาปฏิกัณหา ฮับเอายังวาลุกาเจติยาสาย และปรมามิสาบูชา ปฐมามิสาวันทนา ขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนสัจจะสมมาคารวะแก้วห้าโกฏฐาก 10 จ๋ำปก และผ้าติดไตเตียนไฟตังหลายมวลฝูงนี้เสียแล้ว ขอหื้อไลจักหื้อไลเป๋นผละผลแก้วเจียงคานสามสิ่ง คือว่า ทิฏฐธรรมเวทนียา ยิ่งตันใจ๋จึงหื้อบังเกิดหันต่อหน้า และตันตาอุปัชชติเวทนียา จุ่งจักไว้ผากฏในปัจจุบันจาติ ในภวชาติไปหน้า อปรัมปราเวทนียา จุ่งจักไว้อยู่ถ้าต่อมหานิรพาน ในศาสนาคานสองสิ่ง คือว่าโคตมะยิ่งและศาสนาพระสิริอริยเมตไตรยศาสนา ต๋นอันจักลงมาเป๋นฟ้าเมื่อวันไปหน้านั้นติ่งแต๊ลีลี สาธุ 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 ผู้ข้าน้อยและทลาวัน